Biwin B I W I N นะครับ ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เราเนี่ยเคยได้ใช้สินค้าของเขา เพราะอะไร เพราะว่าแบรนด์นี้คือมือปืนรับจ้างนะครับ เป็นผู้ผลิตผู้อุปกรณ์ประเภท Memory และก็ Storage ให้กับค่ายอื่นอีกมากมายนะครับ และครั้งนี้ฮะเขามีการสปอนเซอร์ทีมงาน OverclockZone ของเราให้เดินทางไปในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็เลยถือโอกาสไปชมบูธกันสักหน่อยนะครับ ครั้งนี้เขามีการเอาสินค้าในแบรนด์ของตัวเองเนี่ยมาโชว์หลายรุ่นเลยครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เริ่มที่อันแรกเลยนะครับ อันนี้ เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับ เป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ SSD นะครับ ขนาด สองสองแปดศูนย์ ตัวนี้มีความจุให้เลือกตั้งแต่ ห้าร้อย กิก หนึ่ง เท สอง เท แล้วก็ สี่ เท นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หกพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับค่า read แล้วก็ ห้าพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีในส่วนของค่า write นะครับ ต่อมาเป็นรุ่น เอ็น วี เจ็ดพันสองร้อย นะครับ เอ็น วี เจ็ดพันสองร้อย ตัวนี้เป็นมาตรฐาน พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ สองสองแปดศูนย์ เช่นกันนะครับ ความจุสูงสุด สี่ เทราไบต์นะครับ ความเร็วการอ่านต่อเนื่อง เจ็ดพันสองร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนที่ หกพัน เมกะไบต์ต่อวินาที ต่อมาเป็นรุ่น เอ็ม สองสองศูนย์ นะครับ ขนาดความจุที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ตัวนี้มาตรฐานเก่าลงมาหน่อย แต่ก็รองรับการใช้งานอุปกรณ์แบบ gen ที่แล้วนะครับ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ สองสองแปดศูนย์ นะครับ ความจุสูงสุดที่ สอง เทราไบต์นะครับ ความเร็วการอ่านต่อเนื่อง สามพันห้าร้อย และการเขียนที่ สองพันหกร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วนของ สองจุดห้า นิ้วเนี่ยก็มีมาเช่นกันนะครับ เป็น interface SATA สาม นะครับ ความจุสูงสุด สอง เทราไบต์และความเร็วการอ่านต่อเนื่อง ห้าร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนที่ ห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วน Memory ครับก็มีมาเช่นกันนะครับ พวกดีไซน์ของ OEM อันนี้เขาก็จัดมาเยอะเลยนะครับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า แบบไม่มี heatsink นะครับ ตัวนี้ความจุสูงสุด สิบหก กิก สองแถว สามสิบสอง กิก ความเร็วที่ ห้าพันหกร้อย Mega Transfer ต่อวินาที หรือว่าส่วน RAM Notebook นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า แบบ SODIMM นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ดูเช่นกันนะครับ เป็นแถว สิบหก กิกนะครับ ถ้าวางไป สอง แถวก็เป็น สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ความเร็วมีตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย Mega Transfer ต่อวินาทีไปจนถึง ห้าพันหกร้อย นะครับ พวก Micro SD เนี่ยก็มีมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ความจุสูงสุด ห้าร้อยสอง กิกนะครับ ความเร็วที่ สองร้อยสิบ เมกกับการเขียนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกนะครับ แล้วก็ SD card ขนาดมาตรฐานนะครับ เอส ดี สองหนึ่งศูนย์ ครับ ตัวนี้สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ความเร็วก็พอๆกับ Micro SD เมื่อกี้ก็คือ สองร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีตามลำดับนะครับ ถัดมาฮะเป็นเอ่อ Micro SD card เอ็ม เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ความจุสูงสุดที่ ห้าร้อยสอง กิกะไบต์ ความเร็วการอ่านต่อเนื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วนอีกตัวนึงนะครับ เอ็ม เอส หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ความจุสูงสุดที่ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ กับความเร็วการอ่านต่อเนื่องที่ หนึ่งร้อย กับการเขียนที่ ห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีนะ ก็อย่างที่เห็นนะว่ามีมาทุก segment นะครับ และต่อมาฮะเป็น SD card เอส ดี หนึ่งหกศูนย์ ความจุสูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์ ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ในส่วน Thumb Drive นะครับก็มีมาเช่นกันนะ ยู เอส บี Flash Drive ยู ดี สามสิบ นะครับ ตัวนี้ความเร็ว สามสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีสำหรับการอ่าน แล้วก็ สิบห้า สำหรับการเขียนนะครับ ความจุสูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นตัว Type สี่ นะครับ อันนี้ความเร็วการอ่านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และการเขียนที่ ห้าสิบ นะครับ ความจุก็ หนึ่ง เทราไบต์ครับ ส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือตัว ยู ดี สี่ร้อย นะครับ ดูแล้วมันอาจจะเหมือนกับหูฟัง True Wireless ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันคือตัว storage นี่แหละครับ มันมีความเร็วการอ่านต่อเนื่อง สี่ร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนที่ สี่ร้อยสิบ สี่สิบ นะครับกับความจุที่หนึ่งเทราไบต์นะครับก็ลองดูการใช้งานเอากันเลยนะครับแล้วต่อมาฮะก็จะเห็นว่าเป็น SSD พกพานะครับในชื่อรุ่น พี ดี สองพัน นะครับนี่เป็นมาตรฐาน Gen สอง เอ็กซ์ สอง นะฮะความเร็วการอ่านต่อเนื่องที่ สองพัน เมกะไบต์และการเขียนที่ หนึ่งพันแปดร้อย กับความจุสูงสุดที่ สี่ เทราไบต์นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีรุ่นที่รองรับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ด้วยนะครับก็คือกันน้ำกันฝุ่นในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็อีกรุ่นก็คือ พี อาร์ สองพัน นะครับความเร็วการอ่านต่อเนื่อง สองพัน และการเขียนที่ หนึ่งพันแปดร้อย ความจุสูงสุดที่ แปด เทราไบต์นะครับส่วนพวก SSD พกพาระบบแม่เหล็กเนี่ยก็มีมาให้ดูเช่นเดียวกันนะครับ พี เอ็ม สองพัน ครับตัวนี้ ส่วนพวกอุปกรณ์ความเร็วสูงที่เป็น ซี เอฟ Express สี่จุดศูนย์ อันนี้ก็มีมาให้ดูเช่นกันนะครับ Biwin ซี เอ สี่ร้อย นะครับเป็นแบบ Type A นะครับมาตรฐาน พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับความเร็วการอ่านต่อเนื่องที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีและการเขียนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ความจุสูงสุดที่หนึ่งเทราไบต์นะครับส่วน ซี บี ห้าร้อย ตัวนี้เป็น ซี เอฟ Express แบบ สี่จุดศูนย์ Type A มาตรฐาน สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ สอง นะครับความเร็วการอ่านต่อเนื่องที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีและการเขียนที่ สามพันห้าร้อย ความจุที่หนึ่งเทราไบต์สูงสุดนะครับต่อมาเป็นตัวอ่านการ์ดนะครับ ซี เอฟ Express สี่จุดศูนย์ แบบ Type ห้า นะครับ อาร์ บี ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้มาตรฐาน ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ แล้วก็เชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี ซี นะครับความเร็วการอ่านต่อเนื่องที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีและการเขียนที่ สามพันสองร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับส่วนพวก SSD ที่เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู สายซิ่งขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ก็มี เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Pro นะครับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ขนาด สองสองแปดศูนย์ นะครับความจุสูงสุดที่ สี่ เทราไบต์นะฮะแล้วก็แล้วก็ความเร็วการอ่านต่อเนื่องนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมกะไบต์ต่อวินาทีหรือว่า สิบ กว่ากิกนะครับและการเขียนที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีครับอันนี้ก็ตามมาตรฐานของพวก พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ยุคใหม่ๆนะครับต่อมาฮะคือรุ่น เอ็น วี สามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ สองสองแปดศูนย์ นะครับที่ความจุสูงสุด สอง เทราไบต์นะครับความเร็ว สามพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนถ้าอยากซิ่งสุดนะครับเป็นตัวนี้เลยฮะ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เอช Pro พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ SSD with Heat Sink นะครับมีซิงค์มาด้วยนะครับตัวนี้ก็ดันความเร็วการอ่านต่อเนื่องได้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมกะไบต์ต่อวินาที และการเขียนที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเป็นมาตรฐาน พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับส่วน Memory หรือว่า RAM นะครับก็จัดมาให้ดูหลายรุ่นเหมือนกันนะครับที่เห็นตรงนี้เลยก็คือ เอช เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับเป็น ดี ดี อาร์ ห้า แบบมี Heat Sink แต่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับและอีกรุ่นก็คือนี่เลยนะฮะ ดี ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับอันนี้ก็มีไฟ อาร์ จี บี ได้รางวัลจากตัว Red Dot Winner แล้วงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบห้า มาด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นบัสที่ความเร็ว แปดพันสี่ร้อย Mega Transfer ต่อวินาทีครับก็เห็นไปแล้วนะครับว่าสินค้าของแบรนด์ Biwin เนี่ยมี โอ อี เอ็ม ให้เจ้าอื่นได้เยอะจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าแค่สินค้าใน line up ของเขาเองเนี่ยก็มีมาทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่ SD card จิ๋วๆไปจน ซี เอฟ Express ความเร็วสูงหรือว่า SSD เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ความเร็วระดับแบบว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะฮะแล้วก็พวก SSD รุ่นเก่าๆ อย่าง สองจุดห้า เนี่ยก็มีการเอามาโชว์ให้ดูเช่นเดียวกันนะครับก็เหมือนเป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าเขามี product range ทุกรูปแบบที่พร้อมจะ โอ อี เอ็ม ให้กับ partner ต่างๆนะครับยังไงต้องขอบคุณทาง Biwin ด้วยนะครับที่มีการสปอนเซอร์ทีมงาน OverclockZone ไปในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ฮะ